องค์การบริหารส่วนตำบล
นายกอบต.สีสุก จัดใหญ่การแข่งขันฟุตบอลสีสุกคัพ ต้านภัยยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดหวังว่าประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลยาเสพติด ณ ที่สนามกีฬาบ้านโคกหนองสโหน หมู่ สอง ตำบลสีสุก อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้า นาฬิกา ที่สนามกีฬาบ้านโคกหนองสโหน หมู่ สอง ตำบลสีสุก อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา นายพีรพร สุวรรณชวี ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอล ในโครงการแข่งขันฟุตบอลสีสุกคัพ ต้านภัยยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การบริหารส่วนตำบลสีสุกในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยมีนายชัยยะทองกระโทก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีสุก กล่าวรายงานและการสนองต่อนโยบายของภาครัฐ เปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ได้แสดงศักยภาพและความสามารถทางด้านกีฬา ส่งเสริมให้เกิดความรัก ความสามัคคี มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ ห่างไกลจากยาเสพติด ก่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์อันดีระหว่างเยาวชน ประชาชนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐในเขตตำบลสีสุกค่ะ ซึ่งพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลในโครงการแข่งขันฟุตบอลสีสุกคัพ ต้านภัยยาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การบริหารส่วนตำบลสีสุก โดยได้รับเกียรติจากนายวิสูตรเจริญสรร สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาประจำอำเภอจักราช พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขตในพื้นที่ข้างเคียง คณะผู้บริหารส่วนท้องถิ่น ข้าราชการ ผอ.รพ.สต.สีสุข และผอ.รพ.สต.ศรีระกอ ทางหลวงจักราช คณะครู นักเรียน กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม พ่อค้าประชาชนในเขตพื้นที่ ต่างเดินทางเข้าร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นกันเองนะคะ ซึ่งมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภา ข้าราชการ ลูกจ้าง องค์การบริหารส่วนตำบลสีสุก ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ และในปีนี้นะคะ การแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนแบ่งเป็น สี่ ประเภท สามสิบสี่ ทีม แบ่งเป็นประเภทประชาชนชาย ประชาชนหญิง อาวุโสชาย และประถมศึกษา ทั้งนี้นะคะ ยังจัดให้มีการแสดงของน้องๆ หนูๆ นักเรียนในสังกัด องค์การบริหารส่วนตำบลสีสุก อสม และประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลสีสุก ต่างเข้าร่วมส่งการแสดงในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอล ในโครงการแข่งขันฟุตบอลสีสุกคัพ ต้านภัยยาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด องค์การบริหารส่วนตำบลสีสุกอย่างชื่นมื่นและอบอุ่นนะคะ ทั้งนี้ยังได้รับการสนับสนุนทีมกู้ชีพจากอาสาฮุกสามหนึ่ง จุดจักราชทีมย่อยตำบลสีสุก นำโดยนายอนันต์ ตังกิตติพงศ์หัวหน้าชุดตำบลสีสุก อำนวยความสะดวกด้านการปฐมพยาบาลอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายก
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ กีฬาต้านภัยยาเสพติดในปีนี้นะคะ ท่านนายกคาดหวังไว้ยังไงบ้างคะ
คือความคาดหวังขององค์การบริหารส่วนตำบลสีสุกก็เพื่อความสมัครสมานสามัคคี พี่น้องประชาชนห่างไกลกับยาเสพติดเพราะเนื่องจากกีฬาเนี่ยตำบลสีสุกเป็นเจ้าของกีฬาทุกประเภทนะครับด้านกีฬาเพื่อให้พี่น้องประชาชนนี่มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาและออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์และความสมัครสมานสามัคคีในตำบลของเรา และก็ได้รับความอนุเคราะห์จากกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องอสมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบล และผู้ให้การสนับสนุนทุกภาคส่วนจะเป็นคากิ้ว และทานทองฟาร์มและทุกๆหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนร้านหมออิ๋วของจักราชการเกษตรนะครับก็ให้การสนับสนุนทุกภาคส่วนไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนกีฬาเพราะเนื่องจากกีฬาเป็นกำลังสำคัญของพี่น้องประชาชนเมื่อมีสุขภาพพลานามัยร่างกายที่แข็งแรงแล้วนะครับชีวิตความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นฉะนั้นวันนี้ผมในนามของประธานจัดการแข่งขันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ